จัดอันดับกับ พี เอ็น ภูมิใจเสนอ สิบ อันดับ อาวุธที่ทรงประสิทธิภาพของสหรัฐอเมริกา ดูโฆษณาอย่างน้อย หนึ่ง นาทีเพื่อสนับสนุนช่องนะครับ การจัดอันดับอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพของสหรัฐอเมริกา อาจแตกต่างกันไปตามเกณฑ์ที่ใช้ ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยี พลังทำลายล้าง หรือความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย อย่างไรก็ตาม อาวุธที่ถูกกล่าวถึงบ่อยครั้ง ในฐานะอาวุธที่มีความทันสมัย และทรงอานุภาพสูงสุดมีดังนี้ครับ อันดับที่ สิบ ปืนไรเฟิลจู่โจม เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ปืนไรเฟิลจู่โจม เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เป็นปืนเล็กสั้น ที่พัฒนามาจากปืนเล็กยาว เอ็ม สี่ Carbine และเป็นอาวุธประจำกายมาตรฐาน ของหน่วยรบพิเศษและกองกำลังเฉพาะกิจ ของกองทัพสหรัฐอเมริกา รวมถึงกองทัพของประเทศพันธมิตรทั่วโลก และประเทศไทย เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ถูกพัฒนาขึ้นจาก เอ็ม สี่ Carbine โดยเน้นการใช้งานของหน่วยรบพิเศษ ซึ่งความแตกต่างที่สำคัญที่สุดคือ เอ็ม สี่ Carbine มีโหมดการยิงเป็น Safe Semi Burst คือยิงชุดละ สาม นัด ส่วน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง มีโหมดการยิงเป็น Safe Semi Auto คือ ยิงอัตโนมัติเต็มรูปแบบ หรือ Full Auto ทำให้มีประสิทธิภาพในการรบระยะประชิดสูงกว่า ลำกล้องของ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง มักจะมีความหนาและแข็งแรงกว่า เอ็ม สี่ รุ่นมาตรฐาน เพื่อรองรับการยิงอัตโนมัติที่ต่อเนื่องเป็นเวลานาน ความโดดเด่นและลักษณะสำคัญของ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง มีโครงปืนด้านบนแบบหลังเรียบ พร้อมรางพิกาตินนี่ เอ็ม ไอ แอล เอส ที ดี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ทำให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลายชนิด เช่น กล้องเล็งและศูนย์ช่วยเล็งทุกชนิด อุปกรณ์เล็งด้วยเลเซอร์ ไฟฉาย และเครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม สองศูนย์สาม หรือ เอ็ม สามสองศูนย์ มีขนาดสั้นกว่าปืน เอ็ม สิบหก ทำให้คล่องตัวในการปฏิบัติงานในพื้นที่จำกัด น้ำหนักเบา เหมาะสำหรับการพกพา และใช้งานในภารกิจที่ต้องใช้ความคล่องตัวสูง เป็นปืนที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว ในการรบหลายสมรภูมิทั่วโลก แม้ว่าจะมีปัญหาด้านความน่าเชื่อถือ ในสภาพแวดล้อมที่สกปรกอยู่บ้าง แต่ก็ได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง กองทัพไทย โดยเฉพาะหน่วยรบพิเศษ และหน่วยรบหลักบางส่วน ได้จัดหาและใช้งานปืนไรเฟิลจู่โจม เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง และ เอ็ม สี่ Carbine อย่างกว้างขวาง โดยมักมีการปรับปรุง ติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่ทันสมัยตามมาตรฐานสากล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบของกำลังพลครับ อันดับที่ เก้า ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ จี บี ยู สิบสอง Paveh ทู จี บี ยู สิบสอง Paveh ทู เป็นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ที่มีชื่อเสียง และถูกใช้อย่างแพร่หลายทั่วโลก รวมถึงกองทัพอากาศไทยด้วย จี บี ยู สิบสอง เป็นส่วนหนึ่งของตระกูลปาเว ซึ่งเป็นชุดอุปกรณ์ที่ใช้แปลงระเบิดแบบไม่นำวิถี ให้กลายเป็นระเบิดนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง จี บี ยู สิบสอง ใช้ระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสอง เป็นแกนกลาง ซึ่งเป็นระเบิดทำลายอเนกประสงค์ ขนาด ห้าร้อย ปอนด์ มีการติดตั้งชุดนำวิถีปาเวทูเข้าไป ซึ่งประกอบด้วย ชุดค้นหาเลเซอร์ที่ส่วนหัว ทำหน้าที่ตรวจจับแสงเลเซอร์ที่สะท้อนจากเป้าหมาย ชุดควบคุมและครีบปีกที่ส่วนท้าย มีครีบควบคุมขนาดใหญ่ ที่ใช้ในการบังคับทิศทางของระเบิด ในขณะที่ร่วงลงสู่เป้าหมาย การชี้เป้า ก่อนหรือหลังการปล่อยระเบิด เครื่องบิน หรือหน่วยภาคพื้นดิน จะต้องใช้เลเซอร์ชี้เป้า ส่องไปที่เป้าหมายอย่างต่อเนื่อง เมื่อระเบิดถูกปล่อยออกมา ชุดนำวิถีจะใช้ครีบปีกบังคับทิศทาง ให้ระเบิดพุ่งตรงไปยังตำแหน่งที่มีแสงเลเซอร์ส่องอยู่ ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ จี บี ยู สิบสอง ปาเวทู เป็นอาวุธที่ช่วยให้การโจมตีทางอากาศมีความแม่นยำอย่างมาก เมื่อเทียบกับระเบิดแบบไม่นำวิถี ทำให้ลดความเสียหายข้างเคียง การใช้ชุดอุปกรณ์ปาเวทู มาติดตั้งกับระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสอง ที่มีอยู่ในคลังอยู่แล้ว ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อระเบิดนำวิถีใหม่ทั้งลูก มีการใช้งานในกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงกองทัพอากาศไทย ที่ใช้กับเครื่องบินขับไล่หลัก เช่น เอฟ สิบหก Fighting Falcon ในภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน และการสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิด เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายที่มีความแม่นยำสูง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการยกระดับอำนาจการรบทางอากาศสู่พื้นของไทยครับ อันดับที่ แปด ขีปนาวุธโทมาฮอค โทมาฮอค cruise missile ขีปนาวุธร่อนโทมาฮอคเป็นหนึ่งในอาวุธยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา และกองทัพเรืออังกฤษ เป็นที่รู้จักในด้านพิสัยทำการไกล ความแม่นยำสูง และความสามารถในการโจมตีเป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนของศัตรู โทมาฮอคถูกออกแบบให้บินที่ระดับความสูงต่ำมาก หลังจากเครื่องยนต์หลักติด เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับของระบบเรดาร์ของข้าศึก ทำให้ยากต่อการสกัดกั้น ใช้ระบบนำวิถีที่ซับซ้อนหลายชั้น ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ด้วยความแม่นยำสูง โทมาฮอคบรรทุกหัวรบระเบิดแรงสูง น้ำหนักประมาณ หนึ่งพัน ปอนด์ รุ่นเก่าบางรุ่น เคยสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้ แต่รุ่นที่ใช้ในปัจจุบันส่วนใหญ่เป็นหัวรบธรรมดา ขีปนาวุธได้รับการออกแบบให้มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ตามรุ่นบล็อกต่างๆ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถ โทมาฮอคถูกใช้งานอย่างเป็นทางการครั้งแรก ในปฏิบัติการพายุทะเลทราย Operation Desert Storm ในสงครามอ่าวปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และได้กลายเป็นอาวุธหลักในการเปิดฉากโจมตีทางอากาศ ในความขัดแย้งสำคัญสำคัญของสหรัฐอเมริกานับตั้งแต่นั้นมา เนื่องจากความสามารถในการโจมตีที่แม่นยำ และลดความเสี่ยงต่อชีวิตนักบิน ปัจจุบัน มีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้น ที่ได้รับอนุญาตให้จัดซื้อและใช้งานโทมาฮอคได้แก่ สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร และออสเตรเลีย ที่กำลังอยู่ในระหว่างการจัดซื้อและบรรจุเข้าประจำการครับ อันดับที่ เจ็ด ระบบป้องกันขีปนาวุธ Patriot Patriot Missile System ระบบป้องกันขีปนาวุธ Patriot เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศ และขีปนาวุธภาคพื้นดินสู่อากาศที่มีความทันสมัย และเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางของสหรัฐอเมริกาและประเทศพันธมิตร ระบบ Patriot หนึ่ง ชุด ประกอบด้วยส่วนประกอบหลักที่ทำงานร่วมกัน เรดาร์ เอ เอ็น เอ็ม พี คิว หกสิบห้า เอ เป็นหัวใจของระบบ ทำหน้าที่ค้นหา ติดตาม และนำวิถีขีปนาวุธสกัดกั้น โดยใช้เทคโนโลยีเรดาร์แบบ phased array การจัดเรียงเสาอากาศแบบปรับเฟส สถานีควบคุมการยิง ศูนย์บัญชาการและควบคุมทั้งหมดของระบบ ผู้ปฏิบัติงานใช้ส่วนนี้ในการประเมินภัยคุกคามและสั่งการยิง แท่นยิง ใช้แท่นปล่อยขีปนาวุธ ซึ่งสามารถบรรจุขีปนาวุธได้หลายลูก เช่น พี เอ ซี ทู บรรจุ สี่ ลูก หรือ พี เอ ซี ทรี เอ็ม เอส อี บรรจุได้ถึง สิบสอง ลูก เครื่องกำเนิดไฟฟ้า จ่ายพลังงานให้กับทั้งระบบ ระบบ Patriot เป็นที่รู้จักจากการมีบทบาทในสงครามอ่าวเปอร์เซีย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในการพยายามสกัดกั้นขีปนาวุธสกัดของอิรัก นอกจากนี้ยังถูกส่งไปประจำการในหลายพื้นที่ที่มีความตึงเครียดทั่วโลก และเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศ ที่สหรัฐอเมริกาส่งมอบให้แก่ยูเครน เพื่อรับมือกับการโจมตีทางอากาศของรัสเซีย Patriot เป็นระบบที่มีพันธมิตรสหรัฐอเมริกาใช้งานอย่างแพร่หลายกว่า สิบแปด ประเทศทั่วโลก รวมถึงสมาชิกนาโตและประเทศในเอเชียตะวันออกและตะวันออกกลาง เช่น เยอรมนี ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ซาอุดีอาระเบีย อิสราเอล และประเทศไทย ที่มีการจัดหา Patriot พี เอ ซี ทรี มาใช้งานครับ อันดับที่ หก รถถังหลัก เอ็ม หนึ่ง Abrams รถถังหลัก เอ็ม หนึ่ง Abrams เป็นรถถังหลักยุคที่ สาม และเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางการทหารของกองทัพสหรัฐอเมริกา ได้รับการออกแบบมาเพื่อการรบในยุคใหม่ โดยเน้นไปที่การยิงที่แม่นยำ การป้องกันที่แข็งแกร่ง และความคล่องตัวในสนามรบ ชื่อ เอ็ม หนึ่ง Abrams ตั้งตามชื่อของพลเอกเครตัน เอบราม อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดของสหรัฐอเมริกา เอ็ม หนึ่ง Abrams ใช้เกราะคอมโพสิตที่มีประสิทธิภาพสูง ในการต้านทานกระสุนเจาะเกราะ และหัวรบต่อต้านรถถัง รุ่นของสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรใกล้ชิดบางประเทศ มีการติดตั้งเกราะยูเรเนียม ซึ่งให้การป้องกันที่ยอดเยี่ยม แต่ทำให้รถถังมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาก ใช้เครื่องยนต์กังหันแก๊ส ให้กำลังสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ทำให้รถถังหนักขนาดนี้มีความคล่องตัวสูง มีเสียงรบกวนต่ำกว่ารถถังเครื่องยนต์ดีเซลทั่วไป และสามารถใช้เชื้อเพลิงได้หลายชนิด ข้อเสียหลักคือ อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงมาก มีระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ และกล้องเล็งความร้อนสำหรับพลยิงและผู้บังคับรถ ในรุ่น เอ็ม หนึ่ง เอ สอง มีการติดตั้งระบบการจัดการข้อมูลในสนามรบ ทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลเป้าหมายกับหน่วยอื่น ๆ ในเครือข่าย ได้แบบเรียลไทม์ ความอยู่รอดของพลประจำรถ มีการแยกช่องเก็บกระสุนออกจากห้องพลประจำรถ โดยมีแผงกันระเบิด ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญ ที่เพิ่มความปลอดภัยของพลประจำรถ เมื่อกระสุนถูกโจมตี กองทัพบกไทย ได้จัดหารถถัง เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง เอส เอ Abrams มือสอง ที่ได้รับการปรับปรุงจากสหรัฐอเมริกา ภายใต้โครงการ Excess Defense Article เพื่อใช้ทดแทนรถถัง เอ็ม หกสิบ Patton รุ่นเก่า โดยรถถังเหล่านี้เริ่มเข้าประจำการในกองทัพบกไทยแล้วครับ อันดับที่ ห้า เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นโอไฮโอ Ohio Class Submarine เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นโอไฮโอ เป็นเรือดำน้ำยุทธศาสตร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ที่เคยสร้างขึ้นให้กับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ถือเป็นส่วนสำคัญของนโยบายป้องปรามด้วยอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา หรือที่เรียกว่า Nuclear Triad หรือตรีเอกานุภาพนิวเคลียร์ เรือดำน้ำชั้นนี้แบ่งออกเป็นสองบทบาทหลักตามการติดตั้งอาวุธ บทบาทที่ หนึ่ง เรือดำน้ำขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ มีจำนวน สิบสี่ ลำ เป็นส่วนสำคัญที่สุดของการป้องปรามนิวเคลียร์ทางทะเล อาวุธหลัก ขีปนาวุธนำวิถีข้ามทวีป Trident ทู ดี ห้า จำนวน ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ท่อยิง ขีปนาวุธ Trident ทู ดี ห้า แต่ละลูกสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์หลายหัว ที่กำหนดเป้าหมายได้อย่างอิสระ ทำให้เรือดำน้ำลำเดียวมีอำนาจการทำลายล้าง ที่สามารถทำลายหลายเมือง หรือหลายประเทศได้ มีภารกิจลาดตระเวนใต้น้ำอย่างลับๆ เพื่อให้มั่นใจว่าสหรัฐอเมริกา จะสามารถตอบโต้การโจมตีด้วยนิวเคลียร์ได้ แม้ว่าฐานทัพบนบกจะถูกทำลายไปแล้วก็ตาม บทบาทที่ สอง เรือดำน้ำติดตั้งขีปนาวุธนำวิถี มีจำนวน สี่ ลำ เน้นการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินด้วยอาวุธธรรมดา และภารกิจพิเศษ อาวุธหลัก ท่อยิงขีปนาวุธทริเดนต์เดิม ยี่สิบสอง ท่อ ถูกดัดแปลงเพื่อบรรจุขีปนาวุธร่อนโทมาฮอว์กได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ลูก โดยแต่ละท่อสามารถบรรจุโทมาฮอว์กได้ เจ็ด ลูก ยังคงมีตอร์ปิโด เอ็ม เค สี่สิบแปด สำหรับป้องกันตัวเอง และให้การสนับสนุนการโจมตีด้วยอาวุธธรรมดา แบบรวดเร็วและแม่นยำในพื้นที่พิพาท และสนับสนุนภารกิจของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เรือดำน้ำชั้นโอไฮโอ เป็นที่รู้จักในฐานะ Silent Deterrent แปลว่าการป้องปรามที่เงียบเชียบ เนื่องจากความสามารถในการซ่อนตัวใต้น้ำเป็นเวลานานหลายเดือน ทำให้เป็นอาวุธตอบโต้ที่แทบไม่มีทางถูกทำลายได้ ในการโจมตีครั้งแรก ซึ่งเป็นหลักประกันความมั่นคงสูงสุดของสหรัฐอเมริกาครับ อันดับที่ สี่ เรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ชั้นนิมิต Nimitz Class Aircraft Carrier เรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ชั้นนิมิต เป็นชั้นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่พิเศษ ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางทะเล และการแสดงกำลังของสหรัฐอเมริกาทั่วโลก ชั้นเรือนี้ตั้งชื่อตามเรือลำแรก คือ ยู เอส เอส Nimitz ซึ่งตั้งตามชื่อจอมพลเรือเชสเตอร์ ดับเบิลยู นิมิต ผู้บัญชาการทัพเรือแปซิฟิก ของสหรัฐอเมริกาในสงครามโลกครั้งที่สอง ชั้นเรือนี้ใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทำให้เรือมีพิสัยปฏิบัติการที่แทบจะไร้ขีดจำกัด และไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเติมเชื้อเพลิงให้เรือ พลังงานจากเครื่องปฏิกรณ์ยังจ่ายให้กับระบบขับเคลื่อนและระบบไอน้ำที่ใช้ในการยิงเครื่องบินจากเครื่องดีด สามารถบรรทุกเครื่องบินรบได้เกือบหนึ่งกองทัพอากาศขนาดเล็ก โดยมีขีดความสามารถในการปฏิบัติการบินได้เกือบตลอดเวลา ใช้เครื่องดีดแบบไอน้ำจำนวน สี่ ตัว เพื่อเร่งความเร็วเครื่องบิน ให้พุ่งขึ้นจากดาดฟ้าบินได้อย่างรวดเร็ว ใช้ระบบสายเคเบิลจับเครื่องบิน เพื่อช่วยให้เครื่องบินลงจอดในระยะทางสั้นบนดาดฟ้าเรือ เรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิตไม่ได้ปฏิบัติการเพียงลำพัง แต่เป็นศูนย์กลางของกองเรือรบขนาดใหญ่ ซึ่งประกอบด้วยเรือลาดตระเวน เรือพิฆาตติดอาวุธนำวิถี และเรือดำน้ำ เพื่อให้การป้องกันและการสนับสนุนในทุกมิติ ติดตั้งระบบป้องกันระยะใกล้ เช่น ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานฟาลัง ซี ไอ ดับเบิลยู เอส และขีปนาวุธต่อสู้อากาศยาน เช่น อาร์ ไอ เอ็ม หนึ่งหกสอง อี เอส เอส เอ็ม และ อาร์ ไอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหก อาร์ เอ เอ็ม เรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิตกำลังถูกแทนที่ด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่กว่า ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่และทันสมัย ยิ่งขึ้นไปอีกขั้นครับ อันดับที่ สาม เครื่องบินทิ้งระเบิด บี ทู Spirit เครื่องบินทิ้งระเบิด บี ทู Spirit เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ความเร็วสูง ที่โดดเด่นของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา โดยเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะ เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนที่มีราคาแพงที่สุดในโลก เป็นส่วนสำคัญของกองกำลังป้องปรามนิวเคลียร์ และยุทธศาสตร์การโจมตีทั่วโลกของสหรัฐอเมริกา ลักษณะเด่นที่สำคัญที่สุดของ บี ทู Spirit คือ เทคโนโลยีล่องหน ด้วยรูปทรงปีกบินแบบ Flying Wing เป็นการออกแบบที่ไม่มีหางและส่วนปีก และลำตัวที่รวมเป็นหนึ่งเดียว ช่วยลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์อย่างมาก การเคลือบผิวด้วยวัสดุพิเศษทำให้คลื่นเรดาร์ถูกดูดซับ แทนที่จะสะท้อนกลับ ระบบลดความร้อนที่ปล่อยออกมาจากเครื่องยนต์ทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยระบบอินฟราเรด บี ทู Spirit สามารถบินข้ามทวีปได้โดยไม่หยุดพัก และสามารถปฏิบัติภารกิจได้นานถึง สี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อมีการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทุกมุมโลก เดิมออกแบบมาเพื่อภารกิจป้องปรามนิวเคลียร์ในยุคสงครามเย็น แต่ปัจจุบันถูกใช้เป็นหลักในการโจมตีด้วยอาวุธตามแบบ เพื่อเจาะทะลุแนวป้องกันทางอากาศที่ซับซ้อนของศัตรูในระยะเริ่มแรกของสงคราม โครงการ บี ทู เริ่มต้นในยุคสงครามเย็น โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิด ที่สามารถบินทะลุทะลวงแนวป้องกันของสหภาพโซเวียต ได้โดยไม่ถูกตรวจจับ แม้ว่าโซเวียตจะล่มสลายไปก่อน แต่โครงการนี้ก็ยังคงเดินหน้าต่อ โดยมีการผลิตออกมาทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ลำ ปัจจุบันเหลือประจำการ สิบเก้า ลำ เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุ หนึ่ง ลำ และปลดประจำการ หนึ่ง ลำจากเหตุไฟไหม้ ทำให้เป็นเครื่องบินรบที่มีต้นทุนต่อหน่วยสูงที่สุดในโลกครับ อันดับที่ สอง เครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู เครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่โจมตีที่ทันสมัยที่สุดในโลก จัดอยู่ในกลุ่มเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ซึ่งมีคุณสมบัติหลักคือ เทคโนโลยีล่องหน และการผสานรวมข้อมูลขั้นสูง เป็นผลผลิตจากโครงการ Joint Strike Fighter ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างเครื่องบินรบหลายบทบาท ที่มีราคาจับต้องได้มากขึ้น เพื่อใช้แทนเครื่องบินรบหลายรุ่น ของสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร เอฟ สามสิบห้า ถูกออกแบบมาให้มี สาม รุ่นหลัก เพื่อรองรับการใช้งานที่แตกต่างกัน ของกองทัพสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร รุ่นที่ หนึ่ง เอฟ สามสิบห้า เอ Conventional Take-off and Landing เป็นรุ่นมาตรฐานสำหรับการบินขึ้นลงแบบปกติ บนรันเวย์สนามบินทั่วไป มีปืนใหญ่อากาศ จี เอ ยู ยี่สิบสอง เอ ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ติดตั้งภายใน สอง เอฟ สามสิบห้า บี Short Take Off and Vertical Landing เป็นรุ่นที่สามารถบินขึ้นในระยะสั้น และลงจอดในแนวดิ่งได้คล้ายเฮลิคอปเตอร์ โดยใช้ระบบพัดลมยก และท่อไอเสียเครื่องยนต์ที่หมุนได้ เก้าสิบ องศา ทำให้สามารถปฏิบัติการจากเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็ก หรือฐานบินชั่วคราวได้ สาม เอฟ สามสิบห้า ซี Carrier Variant เป็นรุ่นสำหรับปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่โดยเฉพาะ มีปีกที่ใหญ่กว่า เพื่อเพิ่มแรงยกในการบินขึ้นลงจากเรือ ใช้ระบบดีดตัวและเกี่ยวตะขอ และมีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่า เพื่อรองรับการลงจอดที่รุนแรง บนเรือบรรทุกเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู จึงเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า อีกรุ่น ที่มีความสามารถหลากหลาย ทั้งการโจมตีภาคพื้นดิน การรบทางอากาศ และการลาดตระเวน ด้วยเทคโนโลยีล่องหน และระบบเซ็นเซอร์ที่ทันสมัย ทำให้ เอฟ สามสิบห้า สามารถปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมที่มีการต่อต้านสูงได้ครับ อันดับที่ หนึ่ง เครื่องบินขับไล่ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เครื่องบินขับไล่ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เป็นเครื่องบินขับไล่ครองอากาศยุคที่ ห้า ลำแรกของโลก ที่เข้าประจำการ ถือเป็นสุดยอดเครื่องบินรบ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำภารกิจ ในพื้นที่ความขัดแย้งสูง มีความโดดเด่นในด้านเทคโนโลยีล่องหน และสมรรถนะการบินที่ยอดเยี่ยม เอฟ ยี่สิบสอง ถูกกำหนดให้เป็นเครื่องบินรบ ที่ผสานคุณสมบัติที่สำคัญ สี่ อย่าง เข้าไว้ในลำเดียว หนึ่ง เทคโนโลยีล่องหน ด้วยการออกแบบรูปทรงและวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ทำให้เครื่องบินมีค่าการสะท้อนเรดาร์ต่ำมาก ทำให้สามารถเข้าปฏิบัติการในพื้นที่ที่ถูกป้องกันอย่างหนาแน่นได้ โดยยากต่อการตรวจจับ สอง คุณสมบัติด้านความเร็ว เอฟ ยี่สิบสอง เป็นเครื่องบินลำแรกที่สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่จำเป็นต้องใช้สันดาปท้าย ซึ่งช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยความร้อน ทำให้ตรวจจับได้ยากขึ้น สาม ความคล่องตัวสูง ใช้ระบบหัวฉีดปรับทิศทางแรงขับแบบ สอง มิติ ที่สามารถปรับทิศทางแรงขับของเครื่องยนต์ขึ้นลงได้ ทำให้เครื่องบินสามารถทำมุมปะทะ และทำการเลี้ยวหรือเปลี่ยนทิศทาง ได้อย่างรวดเร็วและเฉียบพลัน ในการต่อสู้ระยะประชิด สี่ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ฟิวชัน มีระบบ เอ เอ็น เอ พี จี เจ็ดสิบเจ็ด เอ อี เอส เอ Radar และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง พร้อมด้วยระบบเซ็นเซอร์ฟิวชันที่รวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ทั้งหมดบนเครื่อง เพื่อสร้างภาพรวมของสนามรบที่ชัดเจนและสมบูรณ์ในห้องนักบิน ทำให้สามารถเห็นก่อนและยิงได้ก่อน เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ถูกสร้างขึ้นเพื่อกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะ และตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกา ไม่อนุญาตให้ส่งออก หรือขายให้แก่ประเทศอื่น ถึงแม้ว่าจะมีพันธมิตรหลายรายแสดงความสนใจก็ตาม ทำให้เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ที่มีประจำการอยู่เฉพาะในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาเท่านั้น และแม้จะเป็นเครื่องบินยุคแรกของ Gen ห้า แต่ก็ยังคงได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาความได้เปรียบทางอากาศไว้ครับ และนี่ก็คือ สิบ อันดับ อาวุธที่ทรงประสิทธิภาพของสหรัฐอเมริกา หากคุณมีข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีข้อมูลจุดไหนผิดพลาด อยากเก็บไว้ในใจ พิมพ์บอกเราได้ผ่านทางคอมเมนต์เลยนะครับ แอดมินจะรออ่านคอมเมนต์ของทุกคนนะครับ ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง หรืออยากให้เราทำเรื่องอะไร พูดคุยแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ